ครับสวัสดีครับ ครับช่อง YouTube ของสมาน ซาวด์ แชลแนลนะครับ บ่ได้เฮ็ด YouTube โดนนะครับบ่ค่อยได้เปลี่ยนบ่ค่อยได้ซ่อมอันนั้นอันนี้นะครับก็เลยบ่ได้ วิธีเครื่องเสียงก็บ่ค่อยได้ออก ครับวันนี้มาเปลี่ยนไดชาร์จนะครับไดชาร์จของ TFR ครับไดเก่ามัน มันบ่ชาร์จนะครับเคยซ่อมมาแล้วเคยให้ช่างซ่อมมาแล้ว ก็ใช้ได้บ่โดนนะครับก็เปลี่ยนอีกนะครับ ผมรื้อเบิ่งแล้วมันเป็น มัดข้าวต้มอะครับทองแดงมัดข้าวต้มมันไหม้ นะครับมื้อนี้ก็เลย สั่งของ ใน Lazada นะครับ สั่งของจาก Lazada มา เป็น TFR สิบสองโวลต์หกสิบห้าแอมป์ ครับเลยมาเปลี่ยนกันนะครับ ทดสอบหลังจากประกอบแล้วแล้ว จากประกอบแล้วแล้วมันสิเป็นจั่งใด แต่ตอนนี้เร่งเครื่องเข็มสิบ่ขึ้น บ่ขึ้นสูงแบบนี้ ไปตกต่ำกว่าเลขสิบสอง ที่ปกติดีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เออแต่ชาเข็มลักษณะนี้คืออยู่ มันชัดๆ เปิดไฟหน้า เดี๋ยวเห็นบ่ครับ เปิดแอร์แต่ก่อนก็เลื่อนเปิดแอร์ก็บ่ได้ไฟบ่ชัดรถรุ่นนี้มันสิ ตัดแอร์พร้อม TFR ถ้าไฟบ่ชัดมันสิตัดแอร์พร้อมเลย โอ้เดี๋ยวมือบัง กล้องบ่โฟกัสพี่น้องเอ้ยพี่น้อง กล้องไฟมันก็เป็นจังซี่เออมันเลยสิบสองโวลต์มันเลยเลขสิบสอง อืมถ้าชาร์จไปตาม ที่จังซี่ก็คือมันเป็นเข็มวัดรอบเลยตัวเลขสิบสองครับเลขสีเหลืองๆ อืมขี่ไปทางใดก็ ระแวงแต่ไฟสิเบิดพี่น้องเอ้ยว่าแบต แต่ว่าแบตพอดีพอดี ที่แท้ได้บ่ชาร์จเปลี่ยนใหม่ สองพันหกร้อยกว่าบาทพี่น้องพร้อมส่งใน Lazada ก็พอคืออยู่ดอกเป็นของใหม่ ฮู้ว่ามาจากประเทศใดล่ะ อืมไฟตาก็พอแจ้งแน่บาดนี้ คืออยู่อ่าแค่จบคลิปแค่นี้พี่น้องสวัสดีครับติดตามนำในเด้อช่องนี้ก็ได้ ติดตามบ่ทันหลายพอปานใดอยู่ ครับสวัสดีครับ